ค่ะ
ส่วนร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถึงขนาดไหนฮะอ่าเดี๋ยวลองดูลีลาฮะ
พี่น้องเอาไหม ไม่มีตังค์เหรอเวลาไปช่วยชาวบ้านสวัสดีครับพี่น้องครับโบ๊ทไม่มีตังค์ครับพี่น้องเอาไหม เอาไหม แต่สวัสดีครับพี่น้องอ๋อพี่น้องเดือดร้อนเลยครับเดี๋ยวโบ๊ทเอานี้ไปใช้ก่อนอย่างนี้ชอบไหม เอาไหม เอาไหม ข้างหลังไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเนี่ยฮะ อย่างนี้เอาไหมพี่น้อง เอาไหมนะครับ น้องโบ๊ท หลังจากทางพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ทั้งสามตำบลซึ่งประกอบไปด้วยบ้านพลุบ้านไร่ พระตรงเลือกน้องโบ๊ทแล้วน้องโบ๊ทต้องไหว้เหมือนเดิมว่ายังไงลูก
นี่คือลีลาการปราศัยบนเวทีพลังประชารัฐวันก่อนนะฮะ
ค่ะ
ที่สงขลานะฮะ แล้วนอกจากนี้คือเป็นเวทีที่ปราศัยอย่างดุเดือดเลย พูดถึงใจถึงพึ่งได้
ค่ะ
พูดถึงต้องมีตังค์
อืม
แล้วเอาไปช่วยนะ
ค่ะ
คือพูดเรื่องการช่วยเหลือด้วยเงินด้วยทองด้วยอำนาจกันเต็มๆบนเวทีการเมืองนะแล้วก็บนเวทีเนี่ยก็จะมีที่พูดถึงนายกพลเอกประยุทธ์ด้วยก็มีคุณปารีณาไกรคุปต์
ค่ะ